ประกอบพัดลมเข้าเบ้าของเสื้อนะครับ ทั้งสองตัว ตัวเสื้อก็จะมีอุปกรณ์ทั้งหมดตามนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัว control power control นะครับ สามารถถอดออกมาชาร์จแบตได้แล้วควบคุมการทำงาน speed ของพัดลม ติดตั้งเสร็จนะครับ ก็จะต่อสายเข้าพัดลม นี้ ตัวนี้เข้ากับตัว power control นะครับ ปกติเวลาทำงานก็คือจะใส่ไว้ในกระเป๋าข้างเสื้อนะครับ ตัวนี้สามารถเปิดทำงานได้ จะโชว์ระดับของ power นะครับ อันนี้อยู่ที่ระดับ แปด อันนี้กำลังไฟอยู่ที่ระดับ แปด นะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ชาร์จมา ระดับความแรงของพัดลมนะครับ อยู่ที่ระดับ สี่ ตัวแสดงสถานะก็จะแสดงสถานะของแบตเตอรี่ที่อยู่ภายใน จะลดลงเรื่อยๆในระหว่างการใช้งาน เมื่ออยู่ที่ประมาณหนึ่งควรจะชาร์จแล้วนะครับ สามารถชาร์จได้บ่อยเท่าที่ต้องการ แต่ไม่ควรจะใช้จนแบตเตอรี่หมดเกลี้ยง เพราะเซลล์แบตเนี่ยเป็นลักษณะของมือถือ ถ้าเกิดแบตเตอรี่หมดจน จนจนดับไปเลย หรือปล่อยให้หมดนานๆ เซลล์แบตอาจจะเสื่อมได้นะครับ การปรับ speed ของพัดลมนะครับ อันนี้จากเบอร์สี่นะครับ ก็กดเลื่อน ตามที่เราเลือกใช้ได้ นี่เบอร์สองนะครับ เบอร์หนึ่ง สามารถปรับเพิ่มขึ้นลงตามที่เราต้องการนะครับ หลักการของเสื้อคือจะดูดอากาศจากภายนอกเข้ามาโฟลว์อยู่ภายในทำให้ผู้สวมใส่เย็นสบายตลอดทั้งวันด้วยอากาศที่หมุนเวียนอยู่ภายในนะครับ อันนี้เบอร์สองนะครับ อันนี้เบอร์สาม และกำลังแรงสุดก็คือเบอร์สี่ ลมก็จะเย็นขึ้นแรงขึ้นนะครับ เราสามารถสวมติดตัวได้ทั้งวันนะครับ เมื่อไม่ใช้ก็ปิดนะครับ กด on off ค้าง ถอดออก แล้วก็สามารถชาร์จแบตได้ตลอดเวลา เมื่อนำกลับมาใช้ก็เสียบนะครับ